สวัสดีครับผม วันนี้ก็อากาศดีๆครับฝนตกครับผมฝนตกเลยครับ ตอนนี้ข้างนอกก็ฝนตกครับผม กะ มาถ่ายงัวงามให้เบิ่งคือเก่าครับผม นี่คือถุงเงินครับหัวโตครับเสียทายเบิ่งสองโตนี่นะครับผม นี่ครับข้างหลังผมนี่ครับ สวบคอมจะบักหามึง ไปเบิ่งเลยครับผม โอเคครับนี่ครับขอมาเราจัดให้นะครับในช่วงนี้ <laughs> เอิญมี FC ขอมาครับว่าให้ทายบรามัน2ตัวที่เคยทายลงให้เบิ่งนะครับเฉพาะบรามัน2ตัวนี้เท่านั้นนะว่าสัตว์ ผมก็เลยดันดนตากฝนตาก พายุมาทายให้เบิ่งครับผมเพื่อ FC เลยครับ ทักขอมาแล้วจัดให้นะครับผมนี่ครับผมคือบรามันนะครับ ตัวนี้คือถุงเงินนะครับผม ถุงเงิน อายุ ยังไม่ถึง2ปีนะครับผม นี่ครับก็ได้ทำการลองผสม กับตัวเมียบางแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ ถุงเงินนะครับบรามันตัวนี้ มีลักษณะที่ โดดเด่นสวยงามครับผม นี่ครับ ครบองค์ประกอบเลยครับงามงามดีละ สำหรับผมว่าตัวนี้งามนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าถุงเงินนะครับ เป็นบรามันเพศผู้ สวยงามครับ
ไงก็บ่ทันครบ
ตัวนี้เดือนสิงหาจะครบ2ปีนะครับเป็นตัวผู้ ซึ่ง มีลักษณะโดดเด่นที่ตัวใหญ่ ครบองค์ประกอบครับสีแดง แดง แดงแดงเลย
ลำปีสกิน ไข่เอาเนาะเลย
อันไหน
หมองฉีดยา
ฮะ
หัวเบิดสุดโต
เอาเป็นจะเป็นลัมปีสกินดูดิ
บ่ฉีดป้องกัน
โอ้ป้องกันเรียบร้อยเนาะโมเป็นแล้วเนี่ย
แม่น มันหักไข่หมองมันฉีดยานั่น
ลัมปีสกินเปิดมีคนอยากเห็น2ตัวนี่เท่านั้นก็เลยมาถ่าย2ตัวแค่นั้นนะ ระวังหัวใหญ่กับถุงเงิน ขอมา <laughs> เราจัดให้ครับผมนี่ครับ งามอยากเห็นว่าพ่อพันธุ์2ตัวนี่งามแมวอยากเห็นว่า
ถุงเงินเก่งแฮง
แมน
เรื่องเธอนี่สุดยอดเลยเอาไปอัน
หูแห้งตัวนี้หูนะ
ฮู้
หูแห้งถุงเงินนี่คือเป็นงัวที่ หูแห้งนะเห็นแต่มาหลายเทื่อเลยผมจะว่า เธอนี่หุ่นความ
จักบ่ดื้อบ่หยังบ่อันนี้
หุ่นจะความถุงเงิน
เพิ่นนั่นอยาก เฮ็ดใส่อยู่ได้นั่นแกงหัวใส่อยู่อันหัวใหญ่นั่น
เนาะ
ถุงเงินนี่บ่มีพิษมีภัยอิหยัง
ถุงเงินนานรอได้ที่ผมเพิ่นบอกมาเป็นเก๊กใจเนี่ยนี่ครับนี่ครับถุงเงินเฮ้ยเห็นมาตัวใหญ่นี่ก็แต่ร่างกายอ่อนโยนนะครับ เดือนสิงหาครบ2ปีเนาะ
แต่ว่าผสมได้ดอก
ผสมเลยเรียบร้อยเนาะ รับผสมดูนี่ล่ะคือในเขต เดชอุดม นอกคำว่าผมเองนั่น500มันบอก ออกนอกสถานที่นั่นคือ800หรือแต่สถานที่ใกล้เคียง นี่ครับ ถือว่ารูปร่างสวยงามนะตัวนี้ เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อนตัวนั้นจังไปถ่ายเด้อเบิ่งถุงเงินจัดๆกัน นี่ครับผมนี่คือบัก หัวโตตัวนี้สีแดงกว่า ถุงเงินในถุงเงินออกสีแดงอัน สมๆในตัวนี้แดงออก แดงเลยนะ ตัวนี้แดงกว่าตัวนั้นครับ อายุซ้ำกันเนาะ
บ่
ตัวนี้เป็นอายกว่ามั้งเนี่ย
คิดว่าจะเป็นหนองอยู่บ่จ๊ะ
เอาเป็นน้องถุงเงินป่ะจ๊ะ
เพราะว่ามันผสมบ่ทันเป็นคือถุงเงินบ่ทันเก่ง
บ่ ผสมบอลเก่งเขาถุงเงิน
แต่ว่าก็ได้อยู่หักบ่เก่งคือถุงเงิน ถุงเงินนี่เก่งหูงานเหรอ
ถุงเงินนี่เก่ง แม่น
แม่น
ตัวนี้บอลเก่ง แต่กับตัวใหญ่พ่อพันธุ์ตัวใหญ่หายไป
พอถูพอไถไปได้อยู่
เป็นพ่อพันธุ์ที่ งามงามตัวนี้แดงเลยนะแดงเลยแดงเลยครับตัวนี้แดงแบบแดงเลยนะ ดีเลย โอ๊ยมาถึง แดงงามแม่ง ที่เห็นมายังเห็นด่างๆเนี่ยจังหน่อยเห็นหมดถุงหนึ่งยังออกด่างๆเลยจังหน่อยเด้หนามันแต่นู่นนี่แดงเลยแดงเป็นแดงครบองค์ประกอบบรามันแดงเลยครับนี่ เห็นบ่ เบิ่งโหนกหลังมันนะ โหนกหลังนี่เอาหัวลง อีกโอ้ ทายโหนกหลังให้เบิ่งครับ นี่ครับ ชัดเจนเลยว่าโหนกมันใหญ่แห้งนะ งามงาม เบิ่งครบองค์ประกอบ เดือนสิงหาคม <laughs> เกือบ
ถุงเงินเดือนสิงหาครบ2 ปี
หมอนี่ก็ประมาณเลือนกันบ่หลายหรอกเนาะ
กันบ่หลายเดือนดอกคิดว่า มันบ่ฮู้ว่ามันเกิดมื้อใดมันบ่มีใบเกิดมา
ตอนแรกเขาว่าคิดว่าตัวนี้ก็จะเป็นอายตอนแรกได้
เขาก็คิดว่าตัวนี้สิเป็นอ้าย
พอเห็นหัวมันใหญ่
แต่เบิ่ง ไปเบิ่งมาบักถุงเงินแล้วสิเป็นอ้าย
เนี่ยมันใหญ่มันแดงไปเลยไหมถุงเงินยังมีหมองดังๆตรงแก้มนะแต่นี่ แดงทั้งโตเลยแดงเลยนะ เนี่ยบามันแดงโดยตรง ตรงมี แดงออกดำๆแดงหน่อยนะงามถือว่าองค์ประกอบของบราหมันตัวนี้สุดยอดเลย แดง เป็นพ่อพันธุ์ที่ดีมาก สวยงามนะครับนี่ครับ งามเนี่ย โดยเฉพาะถุงเงินต้องมีสีอันนี้ได้ของที่ถุงเงิน นี่นะ ถุงเงิน เคยหนาบูขึ้นหนาคือบูดหรอ ถุงเงิน ไปสูนอายโอ้ไปสูนน้องเขียนแล้ววันนี้ เอ้าคือเขียดง่ายถุงเงิน เนี่ยเดี๋ยวนี้สังเกตว่าน้ำบูดด้วยนะถุงเงิน นี่จะบูดเร็วเนี่ยมาแล้วมานี่แล้ว มานี่มานี่ ยางมาเร็วเนี่ย เนี่ยผมเหมือนกันรอกันแล้วเว้ยเนาะ รอกับมอน่ะมันตัวนี้ต้องได้ยองเนาะหัวจะติดได้ครับ
พ่อค้ามาเบิ่งเขาเอิ้นแต่อัน ไอ้หน้ารอ
หนารอที่ละนี่ตัวนี้ยังว่ามีจุดมีเหมือนเป็นขอบดวงตาดำๆตรงตาเนี่ยแต่ตรงนั้นตัวนั้นแดงไปเลย นี่นะครับเป็นงัวบรามันที่พ่อพันธุ์ที่ ผมว่าสวยงามมาก ตัวหนึ่ง ครับงามแม่นะครับโอ้ย ถ่ายเบิ้งพอหอมปากหอมคอนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิป นี่ก็ มีบ่หลายครับแค่มานำเสนอ งัวไอ้สองตัวนี่ครับข้างหลังนี่ครับ ระวัง ถุงเงิน ถุงเงิน ครับหัวใหญ่ครับผม บราห์มันสองตัวที่ ขอมาว่า อยากเห็นจะชัดผมก็มาถ่ายเบิ่งแล้วครับนี่ครับ ถุงเงินถุงเงิน ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อจะเป็นอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะเพื่อจะเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆเจรู้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ